สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ โชคลาภงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออประสะไพตำรับยาสมุนไพรประสะไพนะครับ ยาสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นตำรับที่มีความปลอดภัยและมีงานวิจัยรับรองนะครับ ก็มีประสิทธิภาพเทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบันสามารถใช้ทดแทนกันได้ท่านที่ต้องรับประทานยาแก้ปวดอยู่เป็นประจำ ปวดประจำเดือนนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอมาน้อยกว่าปกตินะครับ แล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรเนี่ย ฤทธิ์ร้อนขับนะขับเลือดลมนะขับน้ำคาวปลาหญิงหลังคลอดบุตรเนี่ยคุณแม่หลังคลอดบุตรก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ แล้วเทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบัน ยาแผนปัจจุบันจะมีปัญหายาแก้ปวดอ่ะท่านที่ท่านทานยาแก้ปวดเป็นประจำเนี่ย ก็จะมีผลข้างเคียงปวดหัวปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวต่างๆนานานะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบดีก็จะมีผลต่อไตเนาะ เนี่ยเป็นสมุนไพรนะครับ ก็เรียกว่าผลข้างเคียงเนี่ย น้อยนะครับ ก็สามารถเรามาเลือกซื้อเลือกหานะ ท่านที่ทานเป็นประจำเหมาะมากนะ เปลี่ยนมาใช้ยาสมุนไพรจะสามารถที่ทำให้สถานการณ์นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆนานาเนี่ยดีขึ้นได้นะครับอ่ะ ช่องทางการขายครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอช้อปปี้ เจดีเซ็นทรัล ขาวละออแอดไลน์ ขาวละออเภสัช ขาวละออ ดอทคอม นะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นไง หนึ่งตุลานะ อันนี้ สิบหก ตุลานะ แต่จะพูดถึง หนึ่ง ตุลานิดนึง เพราะดาวประจำตัวของท่านเป็นไง สวยงาม <laughs> ดาวพฤหัสเป็นไง อยู่ภพลาภะเพนด้วยนะ สวยงาม แล้วมฤตยู โอ้โห ชัดเจนทับลัคนาท่าน ลัคนาราศีพฤษภนี่น่าจะมีโชคหลายท่านหลายคนเลยทีเดียวนะ อ่า ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนาะ วันเสาร์ไงที่เราดูคราวที่แล้ว หนึ่ง ตุลาใช่ไหมบริวารอายุเดชศรีนี่เห็นไหมทีนี้เรามาดูใหม่ครับ ถามว่ามันมีมุมอะไรที่มันดูดีอีกนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ของเก่าก็ว่าไปเราดูของใหม่ครับหนึ่ง เอ่อวันที่ สิบหก ตุลาก็วันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์ บริวารอายุเดชศรีดาวพุธ พุธเนี่ย มุมเนี้ย ประมาทไม่ได้นะ ผมว่าดาวเสาร์ เพราะว่าตรีโกณลัคนา แล้วเขาตรีโกณถึงดาวสามดวงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ตรีโกณถึง ลัคนาของท่านพร้อมมฤตยู เนี่ยสามเหลี่ยม ตรงเนี้ยสวยงาม นะครับ ตรงนี้สวยงาม และดาวพฤหัสเองก็ทิ้งไม่ได้นะครับ บริวารอายุเดชสีเห็นไหมดาวพุธเกาะเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะดาวพุธเกาะเกี่ยวอยู่ตรงนี้ ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ พระจันทร์อยู่ภพที่สอง พระจันทร์อยู่ภพการเงิน นี่ พอมองลึกลงไป พระจันทร์อยู่ เทวีฤกษ์และอยู่ในนวางที่ดีซะด้วย เออ อยู่ในนวางที่ดีซะด้วย นะ พระจันทร์เล็งพระเกศ เนี่ยนะ พระจันทร์เล็งพระเกศ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดี จุดที่ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูบ้างเอาชัดๆว่าเป็นยังไง ก็คือเอาพระจันทร์ดีครับ ที่จะเอ่ยถึงพระจันทร์ เพราะว่าพระจันทร์อยู่ในเรือนการเงิน อยู่ในเรือนการเงิน แล้วเงิน เงินเนี่ยราศีมิถุน เข้าใจไหม ภพการเงินของท่านเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย อย่างงงนะ ภพการเงินของท่านคือราศีมิถุน งั้นราศีมิถุนดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธ ดาวการเงินของท่านคือดาวพุธ ดาวการเงินเป็นสี เป็นสีสิรินะ สิริ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าสีแดงสีขาวนะ เป็นสิริมงคล งั้นเนี่ยเขาเกาะกลุ่มอยู่ตรงนี้ แล้วดาวพุธในวันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งมหาอุด ดูดีสวยงามนะน่ารักเลยทีเดียวนะ งั้นพุธถึงอะไรบ้าง พุธแน่นอนครับ ถึงอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นไง ก็เป็นวันอาทิตย์ในวันที่ สิบหก ตุลาเห็นไหมพุธอาทิตย์ ถึงศุกร์ไหมก็ถึงแต่ ดาวศุกร์นี่ก็ดาวประจำตัวท่าน ท่านจะตามต่อก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย ถูกไหม ฉะนั้น อาทิตย์พุธศุกร์เริ่ม จะงงแล้ว ลกไปสักนิดขออนุญาตเคลียร์หน่อย เคลียร์หน้าจอให้มันสวยงามนะ อ่า เนี่ย พุธ อาทิตย์ ศุกร์แล้วก็อย่าลืมดาวพฤหัสยังส่งแสงให้โชคให้ลาภสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ นะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งดี นะ พระจันทร์อยู่ในเรือนการเงินนี่พระจันทร์อยู่ในเรือนการเงินนะ และลัคนาของท่านเนี่ยก็ตรีโกณดีมากเลยเนี่ยตรีโกณถึงอาทิตย์พุธศุกร์ตรีโกณถึงเสาร์นะ เสาร์น่าจะมานะคราวนี้ดูแล้วแหมดูสวยงามซะเหลือเกินนะตรีโกณถึงเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก นะแล้วก็ชุดพฤหัส ผมจะแยกกันเป็นชุดๆแบบนี้นะพฤหัสชุดหนึ่งยังตามต่อได้ ท่านชอบดาวอะไรเลขอะไรก็สามารถมาผสมผสานกับดาวพฤหัสได้นะครับ อาจจะเป็นอันนี้ธาตุน้ำอะไรอยู่ธาตุน้ำอีกไม่มีอยู่ในธาตุน้ำเลยนะ อันนี้ธาตุลม ธาตุลม ธาตุลมก็ไม่มีจับคู่ธาตุลมเลยนะเออเนี่ยมุมของธาตุดินเนี่ยสวยงามที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ธาตุดินก็คือเนี่ยมีดาวเสาร์อยู่ที่ราศีมังกรมีดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภมีอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ในราศีกัน นะอันนี้เล่นตามดวงนะถ้าเล่นตามดวงก็ต้องชุดนี้ครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสี่ หรือเอาสี่ขึ้นนำก็ได้เพราะสี่เป็นดาวสีของท่านนะสี่เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งหกเนี่ยลองดูสี่หนึ่งห้า นะแล้วก็ดึงห้าลงมาห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งสี่ ห้าหกสี่เนี่ยได้หมดเลยสำหรับท่านนะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแต่หกเนี่ย ไม่แน่ใจว่ายังยังดีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ไงนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีแล้วนะครับเป็นกาลกินีแล้วแต่หมายถึงตัวท่านเองก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับก็ดาวศุกร์ไปอยู่ใน เรือนของพุธนะพุธเป็นสีเนี่ยกาลกินีมันก็สยบได้ฉะนั้น พุธเด่นก็ช่วยดึงศุกร์ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสี่ หกก็ยังพอได้อยู่นะอันนี้แยกไว้นะชุดนี้นะสวยๆเลยนะธาตุดินนะเจ็ดเนี่ยนะศูนย์อยู่ตรงนี้นะ หนึ่ง สี่ หกตรงนี้ครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึง พฤหัสห้านะถูกใจไหมนะหรือจะเอาแบบชัดๆไม่ต้องดูอะไรมากครับ จันทร์กับอังคารอยู่ร่วมกัน นะจันทร์อยู่อังคารอยู่ร่วมกันอยู่ในเรือนการเงินของท่านก็สอง สามได้ สอง สามเนี่ยถึงอะไรนะ ถึง สอง สามก็ถึงเก้าดาวเกตเนี่ยสอง สามถึงเก้าดาวเกตก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบนะแต่เน้นหนักผมสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเนี่ยชุดนี้ไม่เหมือนใครเลยจะบอกให้นะจะมีเลขที่ถูกใจ ตรงกันก็น่าจะเป็นชาวมังกรกับชาวกันนี่แหละที่น่าจะได้เลขที่เป็นมงคลชุดเดียวกันกับชาวพฤษภเพราะว่าธาตุดินเข้มแข็งที่สุดในเดือนนี้นะ ราศีอื่นธาตุอื่นเนี่ย ไม่ค่อยเข้มแข็งใช่ไหมเนี่ยธาตุลมมีอยู่ราศีมีอยู่แค่สองดาวมีราศีเดียวที่มีดาวสถิตอยู่ อ่า ธาตุไฟมีพระเกศ พระเกศพระราหูเนี่ยถึงกันแค่นั้น ธาตุน้ำมีพฤหัสอยู่สถิตอยู่ราศีเดียวเออแปลกแต่ธาตุดินนี่ครบถ้วนเลยเห็นไหมดาวอื่นๆเนี่ยกระจายมาอยู่ในธาตุดินซะเยอะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะชุดที่อยู่ในธาตุดินเนี่ย นะสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุผสมผสานก็ได้ดั่งใจนะครับก็ขอให้อ๋อ ก่อนจะไปเดี๋ยวเรา ดูเผื่อนะหนึ่งพฤศจิกาเผื่อมันจะมานะเผื่อจะมาสิบหกตุลานะมาทุกทีอ่ะมาล่วงหน้าตลอดนะครับ มาล่วงหน้าตลอด วันอังคารครับหนึ่งพฤศจิกาบริวารอายุเดชศรีนี่ดาวพฤหัสเห็นไหมยังมีโอกาสนะดาวพฤหัสแล้วก็วันอังคารก็ใช้ได้เห็นไหม อย่าลืมเพราะหนึ่งพฤศจิกาเป็นวันอังคารไม่แน่ดาววัน อาจจะมาก่อนนะดาววันอาจจะมาก่อนก็ อยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงสองสามอยู่ในเรือนการเงินของท่านอยู่แล้วก็คู่นี้ก็น่าสนใจ นะถ้าจะเชื่อมไปเนี่ย สอง สามเชื่อมถึงอะไรได้ถึงแปดได้สอง สามเชื่อมมาถึงอะไรได้ถึงเก้าได้ดาวเกตนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโชคดีมีชัยนะมีโชคลาภกับเขา ถือว่าดวงดีนะหนึ่งดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตรเนี่ยโชคลาภมันสมบูรณ์ เวลาจะหาเลขเด็ดหาอะไรพวกนี้นะต้องไปที่เป็นที่ที่เป็นแบบ ศาสนานะไปขอกับองค์เทพไปขอกับ เสี่ยงเซียมซีที่วัดที่ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดูดีเลยทีเดียวเพราะอะไรดาวพฤหัสเป็นเกษตรนี่อยู่ในเรือนลาภะนะแถมดาวพฤหัสยังรับแสงพระอาทิตย์อยู่ไม่ต้องกลัวสวยงามนะครับก็เนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือจังหวะนี้ขอพรขอโชคลาภนะแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำทานทำกุศลด้วยจะส่งเสริมให้ดวงชะตาเนี่ยมีโชคลาภเต็มเต็มยาวไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในภาพรวมนะไม่ต้องกลัวเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับนะก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใส่กระดิ่งให้ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยแล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภโชคดีมีชัย มีโชคทุกท่านครับสวัสดีครับ